อาการหมอนรองกระดูกกดทับเส้นประสาทเป็นอย่างไร
ปวดหลัง ปวดหลังแล้วก็ร้าวลงขาข้างซ้ายข้างขวาซีกหนึ่งเลยค่ะ เป็น
รู้สึกว่า ร่างกาย ให้มีเรี่ยวมีแรงมากขึ้น แล้วก็การปวดที่เคยปวดมากๆเนี่ย ลุกก็ไม่ได้เนี่ยพอลุกแล้วจะปวด พอทานดีบูนไปแล้ว มันค่อยยังชั่วขึ้นแล้วก็
ที่ต้นคอร้าวลงที่แขน แล้วก็ชาที่ปลายนิ้วทั้งสาม
สวัสดีค่ะ คุณตุ่นนะคะ จากศูนย์ดูแลกระดูกและข้อผลิตภัณฑ์ดีบูนของแท้จากบริษัทค่ะ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของอาการหมอนรองกระดูกกดทับเส้นประสาทนะคะ ว่ามีอาการเป็นอย่างไรบ้างค่ะ ให้สังเกตอาการตัวเองนะคะ บางคนปวดที่หลังปวดตึงที่หลังลงไปนะคะ เพราะว่ากล้ามเนื้อมันหดรัดตัวรั้งข้อรั้งกระดูกลงไปทำให้หมอนรองกระดูกปลิ้นออกมากดทับเส้นประสาท จะทรมานมากๆเลยนะคะ บางคนปล่อยไว้นานนะคะ จะมีอาการปวดร้าวลงขา ขาชา จะปวดทรมานมากๆเลยนะคะ บางคนชาร้าวลงขา มีอาการแขนชาขาชาถึงขั้นเดินไม่ได้เลยทีเดียวค่ะ บางคนปล่อยไว้นานมีอาการชาร้าวลงขา แขนขาอ่อนแรงไปเลยก็ได้นะคะ และที่สำคัญบางคนปล่อยไว้นานมาก อาจลุกเดินนั่งไม่ได้เลย กั้นปัสสาวะอุจจาระไม่อยู่เลยทีเดียวค่ะ มันอันตรายมากๆเลยนะคะสำหรับการเป็นหมอนรองกระดูกกดทับเส้นประสาทค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าเริ่มมีสัญญาณเตือนปวดหลังหรือปวดหลังร้าวลงขาอย่างที่กล่าวมาข้างต้นนะคะ ให้เราอย่าประมาทในการใช้ชีวิต อาการหมอนรองกระดูกกดทับเส้นประสาทจะเป็นโรคที่ค่อนข้างทรมานมากๆเลยนะคะ ถ้าเราเพิ่งเริ่มเป็นมีอาการปวดไปหาคุณหมอ แรกๆคุณหมอจะยังไม่ทำการผ่าตัดให้ จะทำการจ่ายยาระงับปวด คลายเส้น หรือฉีดยาเข้าเส้นไปก่อน เพราะว่าการผ่าตัดถือว่าเป็นเรื่องใหญ่และอันตรายมากๆเลยค่ะ เพราะว่าการผ่าตัดถือเป็นเรื่องใหญ่มากๆเลย ต้องรอให้เป็นหนักๆก่อน ยิ่งผู้สูงวัยการผ่าตัดยิ่งอันตรายมาก เพราะฉะนั้นเราสามารถดูแลตัวเองเบื้องต้นก่อนด้วยการทานผลิตภัณฑ์ดีบูนตัวนี้ค่ะ เป็นสารสกัดจากธรรมชาติ 100% ที่เข้าไปฟื้นฟูดูแลหมอนรองกระดูกให้แข็งแรง เพิ่มน้ำหล่อเลี้ยงในข้อลดอาการปวดตึง ตัวนี้ไม่ต้องรอให้เป็นหนักถึงขั้นผ่าตัดนะคะ ท่านสามารถทานผลิตภัณฑ์ดีบูนตัวนี้เพื่อฟื้นฟูกระดูกและข้อได้ค่ะ และผลิตภัณฑ์ดีบูนตัวนี้นะคะ สารสกัดเข้มข้นจากธรรมชาติ 100% เข้าไปฟื้นฟูดูแลกระดูกและข้อได้โดยตรงค่ะ 1 กล่องมีด้วยกัน 5 ซองค่ะ เป็นชนิดผงชงดื่มนะคะ สูตรเข้มข้นนะคะ ทานแล้วเห็นผลเร็ว เราสามารถชงกับน้ำเย็นหรือน้ำธรรมดาก็ได้นะคะ ละลายให้เข้ากันชงดื่ม รสชาติคล้ายๆกับผลไม้ค่ะ กลมกล่อมนะคะ หวานนิดๆค่ะ ไม่ขมไม่คาวนะคะ ทานง่ายค่ะ ไม่เป็นอันตรายค่ะ เป็นสารสกัดจากธรรมชาติ 100% นะคะ หากท่านใดมีปัญหาเกี่ยวกับการปวดหลังหรือปวดชาร้าวลงขา แล้วกำลังกังวลอยู่ว่าเป็นหมอนรองกระดูกกดทับเส้นประสาทหรือเปล่า สามารถโทรโดยตรงตามเบอร์ข้างล่างนี้ได้เลยค่ะ คุณตุ่นรับสายเองเลยนะคะ
ชื่อเล็กนะคะ
ค่ะ คือก่อนหน้าที่จะได้กินดีบูนะคะ มีอาการยังไงคะ
โอ้อาการหนักมากเลย
ค่ะ
ปวด ปวดหลังปวดหลังแล้วก็ร้าวลงขาข้างซ้ายข้างขวาซีกหนึ่งเลยค่ะ
ค่ะ ข้างขวา ซีกหนึ่ง
เป็นซีกเดียวเลยแล้วเวลาปวดเนี่ยจะทำอะไรไม่ได้เลยไม่ว่าจะกวาดบ้านนอนนั่งทำงานเข้าห้องน้ำเป็นทุกอิริยาบถเลยปวดค่ะปวดมาก
คืออยู่เฉยๆก็ปวด
ใช่ค่ะอยู่เฉยๆก็ปวด
โอ้แบบนี้ทรมานนะทรมานมากเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ นอนไม่ได้เลยนอนไม่ได้เลย
อ๋อนอนก็ปวดอีกโอ้แล้วกว่าจะหลับกลางคืนนี่ยังไงคะ
ค่ะนอนก็ปวด โอ้ มันหลับได้แค่แป๊บเดียวค่ะพอรู้สึกตัวปวดก็ทีนี้นอนไม่ได้แล้วเพราะว่าปวดตลอดปวดตลอดเลยืทำอะไรไม่ได้เลยทั้งๆที่เราตัวเองเราต้องทำงานด้วยค่ะ
อ๋อมันรู้สึกแล้ว ก็ต้องตื่นขึ้นมา อ มค่ะ ค่ะ
ก็ต้องฝืน
ต้องฝืน
ฝืนไปหาหมออีกหมอนัด
ค่ะ
หมอคุณหมอบอกว่าให้เอ็กซเรย์
เอ็กซเรย์ค่ะ
ใช่ค่ะเอ็กซเรย์ก็ยังไม่เห็นนะคะว่าเป็นอะไรยังไม่รู้ว่าเป็นอะไร
อื
ก็นัดเอ็กซเรย์ครั้งที่สอง
ม ค่ะ
ก็ไม่รู้อีกว่าเป็น
คือไปเอ็กซเรย์สองรอบเลย
ใช่ค่ะสองรอบ
ค่ะแต่ก็ไม่รู้ว่าเป็นอะไรค่ะ
ใช่
แล้วช่วงนั้นได้ทานยาทานอะไรไหมคะ
ก็มีแค่แก้ปวดแก้อักเสบคลายเส้นแค่นั้นใช่ใช่ค่ะที่คุณหมอจัดยาให้
แก้ปวดแก้อักเสบคลายเส้นก็ประมาณนี้นะคะอ๋อค่ะแล้วดีขึ้นไหมคะทานแล้ว
ไม่ค่ะมันก็ปวดเหมือนเดิมปวดปวดเหมือนเดิมปวดหนัก
ไม่เลย ค่ะ ค่ะ
ค่ะหนักขึ้นหนักขึ้น
แล้วจากนั้นทำยังไงอะคะ
จนคุณหมอให้เข้าอุโมงค์ค่ะ
เข้าอุโมงค์ค่ะ MRI เนาะ
ค่ะ เข้าอุโมงค์ใช่ค่ะ MRI
ค่ะอ๋อเครื่อง MRI
พอพอเข้าอุโมงค์เสร็จแล้วค่ะคุณหมอให้มาดูถึงได้รู้ว่ากระดูกข้างหลังเราอะ
ค่ะ
หายไปเลยค่ะ
หายเลยเหรอคะ
คือกระดูกเสื่อมกระดูกเสื่อมเลยใช่ค่ะกระดูก
หายเลยเหรอคะไอ้ข้ออ่อนๆน่ะนะคะโอ้หายเยอะไหมคะคุณเล็ก
ใช่ใช่ค่ะใช่ใช่ เยอะค่ะเยอะช่วงข้อ้ที่สี่
โอ ข้อที่ L4
ช่วงเนี้ยค่ะ
L4 อ่าฮะ
ค่ะ นี่แหละช่วงเขาบอกว่า ต้องผ่า
ต้องผ่าโอ้
ทีนี้ตัวเราไม่อยากผ่าเพราะว่าเรื่องผ่านี่มันเป็นอันดับสุดท้ายอะค่ะ
ที่เราจะคิด
ใช่ใช่เพราะว่าเรากลัวผ่ามาแล้วมันไม่เต็มร้อยอะค่ะเบาขึ้นเบาขึ้นเบาขึ้นค่ะเราก็สั่งมากิน
เออ ค่ะ แล้ว เบาขึ้นเบาขึ้น ม
สั่งมากินจนกว่าว่าจนต้องคิดว่าต้องเอาให้หายอะค่ะ
ต้องเอาให้หาย
ใช่ใช่ใช่
ค่ะ กินต่อเนื่องค่ะ
กินต่อเนื่องค่ะ
ก็คือขั้นต่ำก็คือ 90 วันเป็นอย่างน้อยในการกินนะคะ
ใช่ใช่ค่ะ
เห็นคุณเล็กบอกว่าพอกินเสร็จแล้วอาการดีขึ้นทำงานได้อะไรได้เหมือนเดิมนะคะที่เคยยกขาแบบเดินแบบขาเดียวก็ไม่
ค่ะทำได้เหมือนเดิม ใช่ก็คือไม่ต้องยกแล้วก็คือลงน้ำหนักได้
ก็ลงน้ำหนักได้แล้ว อื
คือมันไม่ได้ว่าหายขาดนะคะแต่มันจะค่อยๆดีขึ้นดีขึ้นเบาขึ้นนะคะจากที่เราปวดเยอะๆ
ม ค่ะ เบาขึ้น
ปวดเยอะๆปวดมากอะค่ะจนค่อยๆทุเลาลงอะค่ะแล้วก็หนูก็สั่งมากินต่อเนื่องอะค่ะแล้วก็
ค่ะ อืม ค่ะตัวนี้เลยนะ
ใช่
ค่ะ
จนหายอะค่ะ
แล้ว หายแล้วค่ะ แล้ววันที่นั้นที่เห็นโทรไปบอกว่าไปหาคุณหมอยังไงคะเออ
ใช่ค่ะหมอนัด
ค่ะ
คุณหมอนัดดูเอ็กผลเอ็กซเรย์อีกทีหนึ่งว่า
ค่ะ
จะผ่าหรือจะ
แต่ทำยังไงคือตามนัดใช่ไหมคะคุณหมอตามนัดค่ะ
แนะนำใช่ใช่ใช่ตามนัดตามนัด
อ่า
คุณหมองงเลยค่ะว่า ไปทำอะไรมาทำไมกระดูกมันแซมขึ้นมา
ไอ้ที่มันโบโบไปมันมีกระดูกขึ้นมาเติมเต็มกระดูกตรงนั้นขึ้นมาโอ้ก็คือรอยช่องโหว่
ใช่ใช่ค่ะใช่มีกระดูก ใช่ใช่ค่ะ คุณหมอ ใช่ค่ะไม่มีแล้วไม่มีจากที่เป็นโหว่ที่กระดูกมันหายไปมันจะมีกระดูกแซมขึ้นมาโผล่ขึ้นมา
ไม่มีแล้ว โอ้โห อืมสุดยอดมากเลย
คุณหมอก็งงค่ะคุณหมอถามว่าไปทำอะไรมาไปกินอะไรมาหนูก็บอกว่ากินยาตัวเนี้ยค่ะ
ค่ะ อ่า ก็บอกเลยว่ากินตัวนี้โอ
ใช่ใช่ค่ะ
้แล้วคุณหมอเขาพูดว่าไงอะคะ
เขาบอกงั้นก็ไม่ต้องผ่าแล้วค่ะ
หายแล้ว
ใช่ใช่แล้วคุณหมอก็ไม่ได้นัดอีกเลยค่ะ
โอ้ เออ
จนผ่านมาสามปีแล้วอะค่ะก็ยังไม่มีอาการเหล่านั้นเกิดขึ้นมาอีกเลย
ทุกวันนี้ก็ทำงานได้ตามปกติใช้ชีวิตได้ดีมากโอ้โหสุดยอดมากเลยนะคะดีบุญแบ่งปันเพื่อนๆนิดนึงค่ะ
ใช่ทุกคนทำงานได้ปกติใช่ใช่ใช่ ค่ะ ค่ะแนะนำนะคะถ้าใครมีอาการปวดลงขาชาหรือปวดมากเนี่ยค่ะแนะนำตัวนี้นะคะ อย่าเพิ่งไปตัดสินใจผ่านะคะอยากให้ลองอยากทำบุญให้คนที่เขาเป็นแล้วเขาอยากให้เขาหายอะค่ะ
อืม
จริงๆนะคะรับประกันค่ะ ลองด้วยตัวเองมาแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะน้องปอยจากเพจดีบุนเน่ปวดข้อปวดเข่านะคะ ได้มีโอกาสมาเยี่ยมคุณพ่อสมปองนะคะ พอดีว่าท่านเนี่ย ปวดหลังนะคะ ตอนก่อนที่จะทานดีบุญของเรานะคะ ก็คือปวดหลังลุกนั่งไม่ได้นะคะ
กินดูมือรู้สึกว่า ร่างกาย ให้มีเรี่ยวมีแรงมากขึ้น แล้วก็การปวดที่เคยปวดมากๆเนี่ย ลุกก็ไม่ได้เนี่ยพอลุกแล้วจะปวด พอทานดีบูนไปแล้ว มันค่อยยังชั่วขึ้นแล้วก็ ค่อยๆหายปวด พอให้เราลุกนั่งได้ว่าก่อนลุกนั่งไม่ได้ผมจะนอนไม่หลับ
ค่ะ
พอทานดีบูนแล้วก็นอนหลับ ข้าวปลาก็ รู้สึกว่ากินได้ ดีให้ร่างกาย เราดีขึ้น แขนขาเมื่อก่อนเนี่ยรีบ
อ๋อ
เหมือนไม้เสียบลูกชิ้นอ่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวนี้ก็มีน้ำมีนวลดีขึ้นหน้าตาก็แจ่มขึ้น เพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยมัน อะไรก็เอาชุดหุก เรื่อง คอยใครแนะนำว่าสินค้าตัวนั้นสินค้าตัวนี้ดี เราก็ซื้อมากินแต่มันก็ไม่ได้ผล
ค่ะ
อะไรปวดหลังแทบจะไม่มีเลยก็ทำให้เราเนี่ยดีขึ้น
โอ้
สามารถลุก แล้วก็กินข้าวก็นั่งกินก็ได้อย่างเงี้ย
ก็แค่ครึ่งเดือนก็สามารถลุกกลับมานั่งได้เลยใช่ไหมคะคุณพ่อ
ใช่
ว้าวคุณพ่อลุกได้แล้วเห็นไหมคะนี่สุดยอดมาก
ก่อนนี้ทำอย่างนี้ไม่ได้พอเดี๋ยวนี้
ค่ะ
มากินดีบูนมันก็ลุกนั่งได้ อย่างเงี้ย
อืมค่ะ
นั่งขัดสมาธิก็ได้
โอเคค่ะคุณพ่อค่ะไหนๆก็คุณพ่อลุกมานั่งแล้วคุณพ่อโชว์ทางบ้านหน่อยได้ไหมคะว่าคุณพ่อสามารถลุกขึ้นมานั่งที่สูงได้ไหม
ได้ได้
ลองดูให้ปอยดูหน่อยได้ไหมคะโอเคเดี๋ยวคุณพ่อจะนั่งที่สูงให้ดูนะคะ
ได้
โอ้ สุดยอด โอ้ยสุดยอดมากเลย เย้คุณพ่อนั่งที่สูงได้แล้ว ดีบุญสุดยอดมากๆเลยนะคะ
ครับสุดยอด
โอเคค่ะ คุณพ่อคะหลังจากที่คุณพ่อเดินไม่ได้ประมาณ2 ปีแล้วใช่ไหมคะวันนี้เป็นวันดีเนาะวันควรคุณพ่อเดินโชว์ให้หนูดูหน่อยได้ไหมคะเพราะว่าอยากให้เห็นคุณพ่อเดินนะเพราะว่าเดินไม่ได้มานานแล้วนะคะ
ครับ
วันนี้เราก็จะมาดูคุณพ่อกันนะคะ ว่าเดินได้จริงไหมเนาะโอเค เราไปดูกันเลยค่ะ
ได้ครับได้ครับ
โอเคนี่อุปกรณ์ของคุณพ่อนะคะ นี่นะคะ เห็นไหม สุดยอด
โอ้ยโอ้โห
โอเค นี่เห็นไหมคะ นี่จากเดินไม่ได้มา2 ปีกว่าแล้วนะคะ เพราะดีบุนเน่ของเราสุดยอดมากๆ ตอนนี้คุณพ่อสามารถขยับได้แล้วนะคะ
สวัสดีครับ ผมถนอมปัดภัยนะครับ ทำงานเป็น supervisor ของบริษัทแห่งหนึ่ง โดยมีหน้าที่การตรวจเอกสารและออกตรวจสาขาด้วยมอเตอร์ไซค์คันนี้นะครับ คือมีอาการปวดที่ต้นคอร้าวลงที่แขน แล้วก็ชาที่ปลายนิ้วทั้ง3ด้านนะครับ โดยไปหาหมอ หมอวินิจฉัยว่าเป็นหมอนรองคอกระดูกเสื่อม นะครับ ก็ให้ยาแก้ปวดแล้วก็คลายเส้นมาทาน ก็จนถึง วิธีการโดยการรักษาโดยการฝังเข็ม สุดท้ายจะให้ผ่าตัด ผมไม่กล้าผ่าตัดเพราะรุ่นน้อง ไปผ่าตัดมาแล้วก็ไม่ดีขึ้น จนเพื่อนมาแนะนำผลิตภัณฑ์ตัวนี้ครับเป็นดีบูล ก็ครั้งแรกก็ไม่กล้า สั่งซื้อเพราะราคาค่อนข้างสูง แต่ผมไม่มีทางเลือกคือไม่อยากผ่าตัด ก็เลยสั่งมาทานเดือนแรก อาการปวดและชาก็รู้สึกว่าดีขึ้น จึงตัดสินใจสั่งซื้อมาทานอีกในชุด เดือนที่2พอหลังจากทานไปแล้วก็คืออาการปวดและชา แทบจะไม่มี หลงเหลืออีกเลยครับ มันสุดยอดจริงๆครับ ดีบูลครับ